ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมากันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพัสดุหนังสือจากสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจที่มาส่งนะคะ ที่เราสั่งไปในรอบงานหนังสือนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นกล่องใหญ่สุดหนักสุดด้วยนะคะ หนักกว่าอีคลิป อี พี แรกที่เป็นเอ่อ Fairy Tail กับ พันเดเลอร์กับจอมมารต่างโลกอะเออ ก็สภาพกล่องมาดีมากค่ะ ก็ทางตอนที่เราสั่งไปเราได้ติ๊กตัวเลือกอ่าขอใบเสร็จมาด้วยเพื่อความถูกต้องว่าเราได้ของครบไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อยืนยันนะคะ ที่เราสั่งมาก็จะเป็น Firefox โปรยี่สิบเล่มมันเก้าร้อยสิบแปดบาทนะคะแพ็คชุดหนึ่งแล้วก็สั่งเล่มยี่สิบเอ็ดต่างหากแล้วก็ Fairy Tail เล่มห้าสิบสามกับห้าสิบเก้าที่เราเคยได้พูดออกไปว่าหวังว่าทางสำนักพิมพ์จะเติมนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันเก่าแล้วไงก็คือเขายังเติมอยู่เรื่อยๆนะคะจะมีแบบเรื่องที่แบบเก่ามากๆเขาถึงจะไม่ได้เติมแล้วค่ะก็สภาพหนังสือที่มาก็ไม่ได้มีเอ่ออะไรผิดพลาดหรือแบบว่ามีชำรุดหรืออะไรนะคะก็คือแพ็คมาอย่างดีเรียบร้อยค่ะ หนึ่งถึงยี่สิบ เล่มของเรื่อง Firefox เนี่ยคือสภาพดีค่ะไม่มีอะไรผิดปกตินะคะเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนแพ็คชุดแล้วมันไม่มีแต้มสีนะคะทุกคนเราเช็คเรียบร้อยแล้วทั้งใต้เล่มบนเล่มข้างเล่มไม่มีการแต้มสีนะคะเล่มยี่สิบเอ็ดกับเล่ม Fairy Tail ห้าสามห้าเก้านี้เราก็สั่งแยกแต่มันก็ไม่ได้เป็นราคาเต็มนะคะมันก็เป็นราคาโปรงานหนังสือคือมันก็จะลดประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็เบ็ดเสร็จได้มาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทถ้ารวมๆนี่นะเออเพราะว่าแค่แพ็คชุดหนึ่งมันก็เก้าร้อยกว่าบาทแล้วอ่ะก็ในแพ็คค่อนข้างที่จะแพ็คมาแน่นหนาเราก็แกะยากเหมือนกันนะในทีเดียวคือมันเราไม่แน่ใจไงว่ามันแพ็คแบบยาวทีเดียวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเหมือนแพ็คแบบแบ่งเอาอะค่ะแบ่งเป็นสามปึกเออปึกหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงหก เล่มเราก็พยายามแกะแบบทะมัดทะแมงแบบไม่อยากให้มันชำรุดแล้วเราก็ลองเช็คดูในตัวหนังสือนะคะเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจเนี่ยเราจะมีแค่ Fairy Tail เรื่องเดียวนะคะที่สะสมมาตั้งแต่ตอนประถมแล้วนะคะก็เรื่อง Firefox ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากเก็บนะคะคือเราไปเจอรีวิวหลายๆคนบอกว่ากระดาษของสำนักพิมพ์เนี่ยไม่ค่อยดีแต่เราไม่ซีค่ะเราเน้นเก็บเราเก็บมากกว่าเก็บแบบสะสม อ่า เป็นเรื่องที่ชอบมากกว่า นะคะ เราไม่ได้ซีเรื่องกระดาษอะไรอย่างนี้ มันเป็น feel ของสำหรับเราอ่ะแบบว่าอ่านแล้วแบบมือดำ เราก็เช็คแค่เฉพาะเล่มบางเล่มนะคะ เราไม่ได้เช็คทุกเล่ม เราก็แค่ดูเฉยๆว่าเนื้อหามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ คือก็รู้สึกตื้นตันมากตอนที่ได้มา เพราะว่าอยากเก็บมานานแล้ว แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเนื้อหาอนิเมะกับมังงะก็ไล่ๆกัน เราก็คิดเราก็คิดว่าน่าจะใช่ เพราะว่าเราลองเปิดดูเล่ม ยี่สิบเอ็ด แล้ว เนื้อหาของมังงะน่าจะเลยอนิเมะไปนิดหน่อย นะคะ เลยไปนิดหน่อยไม่ถึงกับเยอะมากขั้นที่แบบอะไรขนาดนั้นนะคะ ส่วน Fairy Tail ก็ตอนนี้เราก็สั่งมา อีกสองเล่มสั่งแยกก็คือตอนนี้เราเก็บครบ หกสิบสาม เล่มจบแล้วค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> เสียหายเยอะมากนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ซื้อราคาเต็มซะทีเดียวค่ะ คือเราซื้อกับร้านการ์ตูนมาเนี่ยเนี่ย คือมันเขาก็ลดจากปกอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อในงานหนังสือมันก็มันก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยคุ้มนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย